ใส่พริกได้เลยนะคะ หมดยัง ลูกค้าลูกค้าจะได้นะคะ นะคะ มาเลือกของเราจะได้เอาไปด้วยกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรียกไว้เมื่อกี้เนี้ย ไหนไหนดาวหาอันนั้นก่อนได้รู้เรื่อง คิวเยอะไหมคะ ว่าไม่เอามาทวง ไหมไม่เยอะค่ะเลย หนูเลือกได้เลยนะคะ เลือกเลยจ้า อันนี้ด้วยนะคะใส่พริกได้เลยนะ คิวก่อนนะคะ ไม่นานนะคะอ่ะสี่สี่รอพี่ก่อน จ้าจ้า
ใช้คิวด้วยเหรอ
ใช้คิวด้วย นี่ไงได้ของได้ของ
พี่คะวันจันทร์พี่มาไหมอ่ะ
อุ้ยเจ้าเดียวกันป่ะอันนี้เลือกปลายังคะ ได้ได้สั่งได้จ้า สลับสลับถังน้ำให้ ค่ะเลือกได้เลยแม่ค้ากำลังอันนี้ คิวอะไรเนี่ย ให้น้ำซุปเดือดอ่ะ สองหนึ่งสองนะคู่กัน แต่เขาได้ผิดได้ตั๋วไปอันเดียวนี่ลืมลืมตั๋วเขา
เลื่อนบัตรคิวยังไง
คิวกันไปเลยโอ้เรียงค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยงแถวให้นะคะ ใช่ป่ะเลือกนะ อ่ะไปก่อน ไม่ไม่ รอบหนึ่งรอบก่อนนะคะ ลืมว่าใส่ใส่บัวหรือเปล่า ช่วงนี้ปลามีไข่นะคะ ที่แปด ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้ารอหน่อยนะคะ
ชาติอร่อยค่ะ อร่อย มาทีไรก็ต้องแวะมาซื้อติดใจคิวที่หกค่ะนี้ คิวก็ย้อนกันไปย้อนกันมา
ที่สามไม่ใส่ไม่ใส่อะไรเนี่ย
เก้าเก้านะ แล้วก็หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งคิวสองคู่กันนะคะ อันนี้คิวที่ห้านะคะแปดไปเลยเดี๋ยวแปดเสร็จแล้วไปเลยแปดเสร็จแล้วไป ได้จ้าสแกนได้เลยนะคะ คิวที่สี่ มานะคะของใครอันไหนนะ ไอที่ใส่ใส่บัวป่ะ ใส่ใส่บัวไม่เน้นเน้นแต่บัวได้ได้ เอาแล้วก็เอาปลาให้ขอบชุดหนึ่ง โอเค ร้านปลาทูต้มยำแม่หนูจ้ะมันผมอ่างทองค่ะสี่แยก ตัวละสิบบาทจ้ะมันมีค่าต้มสิบบาทนะคะ ถ้าใส่สายบัวเพิ่ม ลูกค้าใส่สายบัวเพิ่มก็จะได้อีกสิบบาท เพิ่มอีกสิบบาทนะคะของเราก็มีของเราก็มีวัตถุดิบก็มีน้ำปลา แล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทีนี้ก็อย่างอย่างนี้เราปรุงมาจากบ้าน แล้วก็มีส้มมะขามเอาแบบต้มแบบบ้านๆเราเลยนะคะ โบราณเลย แจมมะนาวนิดนึงให้กลิ่นมะนาวมันหอม ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเรามีปลาทูสดมาแล้วถูกปะเราก็ได้จะหั่นพวกกันเนี้ย เราก็เอาเลือกปลาทูมาฟักไส้แล้วปรุงเครื่อง ที่ที่บอกอะค่ะ ลูกค้าลูกค้าแป๊บนึงนะ ลูกค้าใจเย็นๆนะคะ แป๊บนึงนะ ไม่เอานะ
พี่นู่นน่ะของหนูอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโอเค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 ยาแกจ้า ว่า